เอาเลยนะคะ แป๊บนึงยัง
ครับครับ
ครับ
นะคะวันนี้มาอีเวนต์แบบไหนแบบมา
ครับ
คู่เลย
ครับครับผมก็ขอบคุณทาง ROBINSON มากๆนะครับผมที่วันนี้เชิญแม็กนัทมางานวันนี้นะครับผม ROBINSON จัดใหญ่นะครับ
แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟิน
ครับผมช็อปได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ครับผมที่สำคัญงานนี้มีจัดทั่วประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานไปหมดเลยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามแคมเปญนี้ได้เลยครับ ROBINSON จัดใหญ่ครับ
ใช่ ครับ ครับ ใช่
แฟนมาร่วม
ครับ
เยอะเลย
ใช่ครับก็โอ้โหขอบคุณแฟนๆน่ารักมากๆครับผมก็มากันตั้งแต่แบบ เริ่มห้างเปิดเลยนะครับ
โอ้โหแบบ หรือว่าพอเรามาถึงก็คือแบบเจอทุกคนรออยู่ก็แบบโอ้ยดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอก็ขอบคุณทุกคนนะ
ครับ ใช่ ครับ ทุกคนให้กำลังใจดีมากคอย cheer up เรื่อยๆเลยในงานนะครับผมแล้วก็
ใช่
enjoy มากครับสนุกมาก
เราสองคนได้ไปช็อปกันหรือยังคะ
ครับโอ้ยยังเดี๋ยวต้องได้ไปช็อปแน่นอนครับผมเพราะแคมเปญเพิ่งเปิดเมื่อวานเนอะแล้วเดี๋ยวเรามี
ค่ะ
แล้ว
โอกาสจะไปช็อปกันแน่นอนครับใช่
ส่วนลดเราก็เอามาแล้วด้วยครับ
ใช่ครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะฝาก แฟนๆใครเห็นแคมเปญนี้จะได้มากันตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ครับ ครับ ครับผมถ้าอยากช้อปปิ้งนะครับผมนึกถึง ROBINSON นะครับผม ROBINSON จัดใหญ่แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟินนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับ
ครับ 13 ตุลาครับผม
เอาใหม่เอาใหม่รอได้
3 3
สาม
ครับมาเลย
หนึ่งสองสาม
ครับผมก็ใครที่อยากช็อปนะครับผมมาช็อปได้ที่ ROBINSON เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับผมส่วนลดเยอะมากครับ
ครับผม
ครับ ครับ
พูดถึงล่าสุดนะคะที่พาพี่นัทไป
ครับ
Happy Birthday
อ๋อครับผมอ๋อวันนั้นเราก็ไป Happy Birthday นะที่เราลงคลิปวิดีโอไปนะครับ
ค่ะ
ก็ไปทานข้าวนะข้าวเที่ยงนะครับแล้วก็ไป เที่ยวเล่นกันนะครับผมก็ตามภาษาย้อนวัยนิดนึงครับผมแบบว่าสมัยวัยรุ่นทำอะไรกันบ้างนะครับหมายถึงผมนะตรงนั้นยังวัยรุ่นอยู่
เออไม่แต่ไอพวกเหมือนเครื่องเกมต่างๆที่พี่แม็กพาไปแบบสมัยที่นัดเรียนอยู่มัธยมอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ไปครับก็
ครับ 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 ครับ
เหมือนได้ไปเที่ยวกับพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่แม็กพาไปฉลองวันเกิดย้อนหลังครับ
ใช่ใช่ ครับ ครับก็เป็นเดือนพิเศษนะครับผมก็เลยพาไปเพราะไม่ได้ไปด้วยกันก็สักระยะหนึ่งแล้วนะครับมีเวลาว่างก็เลยไปด้วยกัน
ใช่แบบ ใช่เพราะว่าเจอกันก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดทำงานเยอะกว่า
ใช่ ครับ
เห็นว่าพาไปนั่งชิงช้าด้วยเหรอคะ
อ๋อ
โอ้ย
ครับผมก็ปิดที่ชิงช้าครับเพราะว่า
อืม
บรรยากาศดีครับแล้วก็แถวนั้นก็เราก็ปิดด้วยการไปกินมื้อดึกด้วยกันแถวนั้นด้วยครับผมก็เลยไปเลือกที่นั่นครับเพราะมีครบทุกอย่างเลยก็
แต่ก่อนขึ้นแบบชิงช้านี่มีจะเสียวอยู่ครับเพราะว่าแบบค่อนข้างสูงมากๆเลยครับแต่พอขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าน้องเขาขยับช้ามากครับก็ถ้าใครที่แบบลังเลหรือกลัวเหมือนนัดก็ไม่ต้องห่วงครับไปขึ้นได้ครับ
โรแมนติก ครับ นี่ ใช่ ตัวความ ครับ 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 ใช่
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
วิวแม่น้ำสวยมากนะครับผมเอเชียที
เราก็แค่สองคนใช่ไหม
ครับก็ขึ้นไปครับผมแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอตรงนั้นด้วยถ่ายปิดของคลิปวิดีโอนะครับผมนะบนห้องชิงช้า
เป็น feel
ครับ
แฟนปะคะหรือว่าอะไร
เออ feel แฟนเปล่า
อ๋อเป็น feel คนที่อ่า คนที่
อยากใช้เวลาด้วยกัน
ใช้เวลาด้วยกันละกันครับผมแบบว่ารู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะถูกใจไหมคะ
รู้ใจไหมครับ
โอ้ยอยู่แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็น reaction ผมในคลิปครับก็
ครับ
วันนั้น happy มากๆเลยครับเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบ
ครับ
อ่า
ว่าพี่แม็กเขามีของขวัญมาให้ครับผมแล้วก็เป็นแบบของขวัญ
อ่า
handmade ด้วยอันเนี้ยเราแบบ
ครับ
touch มากแบบตอนที่เห็นคือแบบตกใจหมดเลยแบบไม่คิดว่าพี่แม็กเขาจะเตรียมมาให้เราแบบ
ครับ
จัดเต็มมากครับ
ครับโอ้ถักเองกับมือเลยครับ
อุ้ยทำเป็นกับมือ
ถัก
ใช่
เลย
เองเลยครับ
นั่นก็
ใช่เป็นอ๋อไม่ได้อยู่ในกระเป๋าครับใช่ไหมไม่ได้เอามาครับ
ใช่แบบทุกคนน่าจะเห็นกันเป็น
อ๋อเป็นแบบที่ห้อยกระเป๋าครับ
พวงกุญแจ แล้วก็
handmade ครับ
ฝั่งหนึ่งมีชื่อนัทเป็นตัว N อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบว่าเหมือนพระ
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้หรือพระอาทิตย์ก็ไม่รู้
ใช่ ใช่แล้วแต่จะตีความครับ
ครับผม
ทำไมเลือกให้แบบเนี้ย
ครับเพราะว่ารู้สึกว่า อยากให้ที่ห้อยกระเป๋าครับเพราะว่าน้องนัทกับที่ค่ายครับหลายๆคนใช้กระเป๋าคล้ายๆกันครับเราชอบหยิบสลับกันนะฮะก็เลยเลือกพวงกุญแจนี้ทำให้ก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าเนี้ยเป็นใบเนี้ยเป็นของน้องนัท
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนไปเกาหลีคือเหมือนเราจะซื้อกระเป๋าแบบเดียวกันมาหลายคนนะครับเป็นแบบกระเป๋าสีดำใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพี่แม่เขาก็ทำให้จะได้แยกของนั้นออกมาได้
ครับ ใช่ครับหยิบสลับกันบ่อยมากครับก็เลยอันนี้แล้วกันทำอันนี้ให้ครับใช่
ค่ะ
ใจไปเลย
ใช่
มากครับผม ก็
ก็ดีใจมากครับที่น้องนัทชอบ
อันนี้อยากรู้จังเลยว่าใครวางแผนที่เราจะไป moment ต่างๆอย่างเงี้ย plan ไว้ไหมคะ
ครับน้องนัทบอกเขาเลย น้องนัทรู้ไหม
ครับผมน้องนัทรู้แค่ว่าตัวเองได้ไปเที่ยวครับ
น้องนัทไม่รู้ ครับผมแม็กเป็นคน plan เองครับ ใช่ครับก็แม็กจะเป็นคนบอกว่าเออเดี๋ยวไปตรงนี้ต่อนะไปตรงนี้ต่อนะครับน้องนัทก็จะไม่รู้ว่าไปทำอะไรบ้าง
ใช่
เราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าเราขอใส่ใจเรามากไหมใน moment ต่างๆที่เขาทำให้
ก็ รู้สึกครับผมก็รู้สึกเหมือน รู้สึกแบบว่าดีใจแล้วกันครับที่แบบว่ามีแบบพี่แม็กมาคอยเป็นแบบ คอยเป็นคู่หูคู่คิดแบบคอยแบบว่ามีเจอเหตุการณ์อะไรเราก็ลุยไปด้วยกันครับแล้วแบบเหมือนแล้วแบบพี่แม็กเขาก็ยังใส่ใจเราอีกด้วยมันก็เหมือนมันก็ยิ่งมันก็มีความสุขครับมันก็แบบโชคดีของเราด้วยที่เราได้เจอแบบ คนดีๆข้างๆกายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ลอยแล้วครับลอยแล้วครับ
แฟนแฟนคลับก็แบบแชร์
<laughs> ครับ
moment เยอะเหมือนกันก็ฟินกันไปตามๆกันได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
ใช่ครับ อ๋ออ่านครับเป็นคนที่แม็กนัทเป็นคนที่คอยดู
อืม
feedback ตลอดครับผมดูคอมเมนต์ของแฟนๆตลอดว่าเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตลอดครับผม
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีครับแฟนๆชอบแล้วก็
เหมือน
แบบน่ารักดีแบบทำอะไรร่วมกันนานๆทีจะได้เห็นน้องนัทแม็กไปเที่ยวไหนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบ
เหมือนเขาได้เห็นเราในมุมที่แบบ
ใช่
เป็นมุมแบบเล่นๆไม่ได้อยู่ในมุมทำงานเลย
ครับ ครับ
ก็คิดว่าแฟนๆน่าจะ happy ที่ได้เห็นเราในมุมนั้น
ค่ะพอมาอยู่ด้วยกันแล้วส่วนมากจะพาไปทำอาหารด้วยนะแล้วล่าสุดเห็นว่าจะพาไปดูทำกิมจิเหรอคะ
อ๋อ
มีปล่อยคลิปวันนี้เลยครับผมใช่
ครับผมโปรโมทเลยแล้วกันครับวันนี้เป็น คลิปวิดีโอครับเป็นเหมือน vlog สั้นๆเนอะทำซุปกิมจิร่วมกันครับเพราะว่าเคย
ครับ ใช่
น้องนัทอยากทานมานานมากแล้วครับซุปกิมจิเพราะเมื่อก่อนจะเป็นเมนูที่ที่บ้านแม็กทำกินกันบ่อยมากๆครับแล้วก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำร่วมกัน
ใช่ เพราะว่านัทได้เห็นมาจาก
ใช่
story พี่แม็กเขาแล้วคือเห็นมาเป็นหลายหลายเดือนแล้วครับแล้วก็อยากกินมาตั้งนานแล้วแล้วคือนัทกินเคยกินซุปกิมจินะครับแต่ที่อยากกินคือเพราะว่ามันเป็นสูตรคุณแม่พี่แม็กอะไรครับแล้วมันอร่อยกว่าที่อื่นเป็นพิเศษก็เลยขอให้พี่แม็กเขาแบบ
ครับ ใช่
ทำให้น้องนัทหน่อยแบบสูตรนี้
ครับ นัทก็ทำครั้งแรกเหมือนกันฮะแต่ว่าเอาสูตรมาจากที่บ้านครับใช่
ว่ามีชื่อสูตรคู่จิ้นอะไรเงี้ยว่าค่ะ
เออ
สูตรบอกเลยครับสูตรอะไร
สูตรบ้านแม็ก
ซุปกิมจิคุณแม่แล้วกันครับซุปกิมจิของคุณแม่แม็กครับผม
แต่จะออกมาเหมือนรสชาติมือแม่ไหมก็เดี๋ยวต้องดูในคลิปเลยครับผม2
เราติดตามในคลิปครับ
ทุ่มวันนี้ครับ
ครับ
อันนี้ feel แบบว่า VR Family เหรอคะแบบ
เอ
ครอบครัวกันเลย
อ
อ๋อ feel นั้นครับแบบว่าทำอาหารร่วมกันครับเพราะว่าอยากทานมานานแล้วก็เลยวันนี้แหละทำให้เพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่อัด reaction ของดื้อเฮีย EP 2พอดีครับก็เลย
อ่า
อืม
ระหว่างรอแบบหลายชั่วโมงก็เลย
กิจกรรมสักหน่อย
ใช่ครับเพราะวัตถุดิบข้างใกล้ๆที่นี่ที่ออฟฟิศนะครับก็จะมี ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วครับก็เลยทำข้าวกินกันแล้วกัน
ใช่ครับก็ไปเดินช็อปด้วยกันแล้วก็แบบเลือกมาทำด้วยกันเลยครับผม
ครับ
ว่าความสัมพันธ์เรา มันไม่ใช่แค่ในซีรีส์เนาะสนิท
ครับ
อืม
กันจริง
ใช่ครับสนิทกันจริงครับโหอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับผมสนิทกันครับแบบ
เราเป็นคู่ที่เก่าแก่ที่สุดในดูมันดินะตอนนี้ครับผม
เรียกว่ารู้ใจได้เลย ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
น้องมาร์คเรื่องชื่อนิดนึงหลายคนจะแบบว่าเอ๊ะนัทหรือโน้ตอะไร
ครับ
โน้ต
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันแก้เคล็ดหรือเปล่าลูกหรือไง
มันเหมือนคือจริงๆอ่ะก็คืออ่านว่านัดเลยครับผม
ค่ะ
แต่ว่าที่ไม่มีไม้หันอากาศอะ
อ่า
คือคุณแม่บอกนัดไว้นะครับเขาบอกว่าคือถ้ามีอ่ะมันเหมือนจะทำให้ดวงนัดแบบไม่ค่อยดีในบางเรื่องเลยครับแบบ
ครับ
ไม่ได้เสริมดวงชะตานะเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะไม่มีไม้หันอากาศดีกว่าครับผม
เป็นเคส
แต่อ่านว่านัด
ครับ
ซึ่งพี่สาวผมอ่ะชื่อนดนะครับแล้วสะกดเหมือนนัดเป๊ะเลยอ่ะแบบนอนเนนถอฐาน ซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบ ความ unique ของบ้านเราแล้วกัน <laughs> เป็นความพิเศษแบบเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชื่อของพวกผม
ค่ะแล้วพอเปลี่ยนแล้วมันปังขึ้นเลยเอ่ยมันแบบ
ครับ
อุ๊ย
นี้
ก็ โหอันนี้ก็แบบไม่ได้รู้สึกกับตัวเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ชื่อณฐสิทธิ์มาครับก็เหมือนจะเจอแต่ผู้คนดีๆเข้ามาแล้วก็แบบได้รับแต่ความรักดีๆที่อบอุ่นครับผมก็รู้สึกว่า คิดถูกเหมือนกันครับที่ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดเลยครับ
อ่ะเห็นล่าสุดว่ามีร้องเพลงของซีรีส์ด้วย
ครับ อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับผมก็ปล่อยไปแล้วด้วยครับกับ
ดื้อ
MV OST เพลงแรกของ Naughty Babe ของเรานะครับผมกับเพลงดื้อก็ อยากจะชวนทุกคนไปดูกันนะครับเพราะว่าในเพลงคือดื้อมากที่สำคัญมันมีท่าเต้นด้วยครับแล้วก็มี challenge ให้ทุกคนไปเต้นตามกันกับดื้อ challenge ครับผม ก็ทุกคนน่าจะ เห็นหลายๆคนในค่ายหรือแบบพี่ๆหลายๆคนก็เต้นเพลงเราแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดื้อก็อยากลองเอ้ยอยากจะชวนทุกคนมาดื้อกันนะครับ
ครับ มาดื้อกันเยอะๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จะให้โชว์ภาพเป็น
ขอบคุณครับ
เออเนาะ
เขินเนอะเออโชว์หน่อยได้
ได้ครับ
ได้มะ
ได้
ไหมอ่ะ
นิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่า